เอาละแกโอ๊ยโอ๊ยมัน
โอ๊ย
มันสู้ไอ้นี่มันสู้ไอ้นี่มันสู้ เอาละทุกคน
ครับครับผม
มันถึงเวลาแล้วเว้ยที่เรานั้นเนี่ยจะต้องเอ้ยเดี๋ยวนะ
เขาจะอือหือ
อะไร
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยเราหนีมาตั้ง
เฮ้ย
ฮะ
ไกลแล้วเนี่ย เรายังหนีไม่
อ่ะฮะ
ทำไมอ่ะ
พ้นอะไรวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยหัวกะโหลกดิใช่ป่ะหัวคนปะ
ไหน
เฮ้ย
เนี่ย
ใช่ใช่
คือเรายังหนีไม่พ้นแบบอาณาเขตของพวกมันอีกเหรอแล้วคุณจะเอาไม้มาฟาดหน้าผมทำไมเนี่ยคุณอาร์ต
เออ <laughs>
กินอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะต้องออกไปหาสถานที่ที่เรานั้นจะตั้งแคมป์กันได้โอเคไหม เก็บปลาไปเป็นเสบียงด้วยทุกคนเราเนี่ยจะต้องเอาปลาไปเป็นเสบียงให้ได้มากที่สุดเผื่อไว้ในอนาคตของเราผมว่า
เช่เดียวกัน
เราต้องรีบไปแล้วก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวเดี๋ยวมันตามเรามาอีกตามผมมาทุกคนบอกเลยว่าวิชาลูกเสือนั้นเนี่ยผมนั้นได้เกรดสี่ผมเชื่อมั่นเลยว่าทิศทางนั้นเนี่ยผมจะพาทุกคนนั้นไปสู่ทางออกเรานั้นจะต้องหาที่โล่งๆเพื่อ
คุณวิ่งเหรอเนี่ย ตามอยู่เนี่ย
นี่ต้นไม้ใหญ่
สร้าง เราจะได้แบบสามารถดูได้รอบข้างว่าจะมีตัวอะไรเนี่ยบุกเข้ามาทำร้ายเราหรือเปล่าเข้าใจปะ
โอเคโอเค
ได้ค่ะ
เออ
ได้ค่ะ
ข้างหน้ามันอุ้ยลมแรงลมแรงลมแรงแบบ
ข้างหน้ามันเป็นที่ว่างแล้วไหม
เออ เออพายุ
นี้
พายุ พายุมาปะเนี่ย
ผมบอกเลยว่ามันต้องเป็นที่โล่งเว้ยลมแรงอ่ะ
อ่า อ่า
อ่านู่นนู่นมองไม่เห็นป่าแล้วเห็นป่ะสุดเขตป่าแล้ว
ไหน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 ไปดูกัน
เออวะ
ทุกคน
สุดสุดจัด
โอ้เย่
เอ้ยมีน้ำมีแอ่งน้ำถ้าสมมุติเราว่ายข้ามไปตรงนี้
เฮ้ย นี่อะไรน้ำ
อะไรนะ
ไปโผล่ฝั่งนู้น เดี๋ยว
อ่า อ่าฮะเห็นอะไรไหม
เห็นเหมือนผมใช่ป่ะ
เออ
ฮะ
นอกจากไอ้สัญลักษณ์มันแล้วเนี่ยนะ
แต่มัน เออ
อุ้ยอ่ะ
โมโหโมโหอะไรมาขนาดนั้นนะ
เราก็ยังเจอจากเออเราเราก็เจอแคมป์มันที่อยู่ข้างล่างด้วย ให้ตายสิ
เราจะมาทำบ้านเหนือแคมป์มันเลยปะล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อุ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ขอสำรวจเฮ้ยแต่อย่างน้อยเนี่ยตรงนี้เราแบบอยู่ริมทะเลสาบนะเว้ย
เออ
เออ
เฮ้ย
คืออย่างน้อยเราก็ออกมาจากเขตป่าได้แล้วถ้าสมมุติเราเนี่ยเลาะทะเลสาบไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะเจอสถานที่แบบโล่งๆเหมาะการสร้างบ้านและแบบ
นั่น
ไกลจากตรงนี้สักนิดหนึ่งอะนะลองเลาะซ้ายไปไหม
ที่สูง
เลาะซ้ายโอ้โห
เราซ้ายไปไป
ได้ค่ะเดินซ้ายไปเลย
คุณ
เฮ้ย
หรือเราจะไป
ดูดิ
อาณาเขตมัน
เดินตามทะเลไหม
กลางเยอะจังวะ
เสาแบบอาณาเขตมันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมันยืนอยู่
อุ้ย
มันยืนอยู่ปะน่ะ
ไหน
ใช่ตรงต้นไม้คุณมองไปที่โคนต้นไม้ดิ สามตัว
เฮ้ย มันหัวเราะด้วย
เฮ้ยมันหลับอยู่เฮ้ย
มันหลับเหรอมันไม่หลับแล้วมัน
เฮ้ย
เฮ้
ตื่นแล้ว
ย
<laughs> มันตื่นแล้วทุกคนมันตื่นแล้ว
เดินเข้าไป เปิดเลยก็เปิดเลยดิก็เปิดดิ
เอาเป็นว่าในเมื่อมันตื่นแล้วเราก็ลุกขึ้น
อ๋อ
เออเออก็มาดิ
มาอ้า
ก็มาดิ
เออลุมมันแทงมัน
เออเออ เออเออ
จ้วงมันหลับ
แรกมัน
เออโอ้โห
อยู่หลับอยู่เหรอหลับอยู่เหรอ
เออ หลับเหรอ
นี่
อืม
หลับเห
แน่
เฮ้ยคุณอาร์ต
รอ
นี่แน
โอ้โหสองต่อหนึ่
่
อินเว้ยอินเว้ยเอออินเว้ยโอ้ยหน้าแดง
งมา สามต่อสามเว้ยสามต่อสาม
นี่แน
หน้าเทา
สามต่อสาม
่
หน้าเทาเออเออ
ยังไงเฮ้ยมันพุ่งมาแล้ว
มามามาเออ
พุ่งมาแล้วเสียบ
เออเออ
อินว่ะ อินว่ะ
ตายไหม
เออ
เหนื่อย
ผมเนี่ยจะตาย
เออ
ว่ากันหรอก
เอาเป็นว่าไปมันถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นจะต้อง
โอ้ยโอ้ย
<laughs> คุณจะเอาศพมันมากินด้วยหรือไงทิ้งไว้บ้างก็ได้ไป
เอาไม่รู้ อ่ะโอเคโอเคได้ไปค่ะ
เราแบบเลาะเลาะริมทะเลไปคุณดูฝั่งนู้นนู่นเห็นไหมนั่น
ฝั่งไหน นู่นเลยเหรอ
นั่นบ้านมันอีกป่ะน่ะคุณมองข้ามทะเล
เออ
ใช่
ไปฝั่งนู้น
เออ
ใช่มัวว่าใช่
เต็มไปหมดเลยว่ะเฮ้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าไอ้นั่งร้านตรงเนี้ยมันสามารถแบบ
อ่ะฮะ
พักอาศัยได้ไหม
ว่า
เฮ้ยผมขึ้นไปก่อนนะทุกคนคืนนี้พวกเราปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยขึ้นได้เหรอ ผมทุบตีก่อนเลยสัญลักษณ์พวกมันเนี่ย
คืนนี้ ผมบอกเลยว่าคืนนี้
ขึ้นด้วย
เราจะอยู่กันที่นี่เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
ใช่เหรอ
มันก็เริ่มมืดแล้ว
โอเค
ถ้าสมมุติเราสร้างบ้านตอนนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ทันเข้าใจปะ
โอเค
เอ๊ะแต่อ้าวแล้วคุณ
อ่า
เออ
อาร์ตคุณจะอยู่ไหนอะ
ผมก็ขึ้นไปกับคุณดิ
มันแคบอะดิคุณ
ผมก็ขึ้นไปกับโมนาก็ได้
คุณขึ้นได้เหรอ
ได้ดูดิเนี่ย
อ่ะอ่ะมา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 
นี่ไงนี่ไง
เอาล่ะโอเค และคืนนี้เรา
เออไอ้ยยยยอย่าอย่าเบียดดิ
อะไรอะไรอะไร
อย่าเบียดอย่าเบียด
คืนนี้เราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอถ้าสมมุติเราแบบตั้งแคมป์แล้วก็แบบนอนหลับสักงีบแล้วตื่นมาตอนเช้าดีดีกว่าไหมฮะ
นั่นน่ะสิ น่าจะดีกว่านะคะ
ดีกว่าไหมเอออะเอาไปว่านี่ผมผมตั้งแคมป์แล้วทุกคนไปปื๊ดเอาล่ะมาช่วยกันสร้างเร็วทุกคนเราจะได้นอนหลับกันที่นี่
น่าจะดีกว่าป่าลงลงลง
นี่ไงนี่ไง
โอเค
เรียบร้อยหลับ
นี่ไง
ไปลง
หลับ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 เร็วรีบนอนรีบนอน
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาล่ะยินดีต้อนรับสู่เช้าวันใหม่
บ้านพัง
กับบ้านที่หายไปโอเค
โอ้ยหิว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 
อุ้ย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 ตายแล้ว
หิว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 ข้างข้างกองไฟผมมีปลาข้างกองไฟผมมีปลา
มีน้ำปะวะโอ้ยผม ผมมีโซดาเยอะมากเลยอะ
ตั้งกองไฟดี
เอาเป็น
ใช่แล้ว
เออ
ว่ากองกองไฟดิตั้งดิตั้งดิไหนอะ
กองไฟก่อนกองไฟก่อน
กองไฟเสร็จแล้วกองไฟเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
จุดไฟ
โอเค
เสร็จแล้วไป
จุดไฟจุดไฟ
จุดไฟจุดไฟ
ติดติดไฟติดไฟ
เราต้องรอปลาสุก
รอรอนั่งรอนั่ง
รอ
เฮ้ยเดี๋ยว
รอนั่งรอ
รอดิรอดิ
คุณฟังเสียงดีๆนะ
อ๋อฮะ
บางทีมันแบบมาย่องย่องมาข้างหลังนี่เป็นเรื่องเลยนะอ่ารอดไปอีกหนึ่งวัน
อ่าอิ่มแล้ว
ไป
อิ่มแล้ว
ตามมาทุกคนเราเนี่ยจะไปสำรวจตู้คอนเทนเนอร์ด้านหน้านี้ก่อนว่ามันนั้นเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้างเผื่อว่ามันจะมีของจำเป็นสำหรับพวกเราไ
ไปเด็
เอ้ยนี่ไงอุ้ยกล่องพัสดุ
อ้นี่กินได้ปะวะ อะไรอะไรกล่องอ๋อทุบดิทุบดิทุบได้เปล่า
ทุบทุบทุบ
อุ้ยนี่ไงได้ electric part มาใช่ไหม
ปึ๊บ อ่าเก็บมา
circuit board
เฮ้ยเฮ้ยผมเจอผมเจอเต่า
ฮะฮะไหนไหน
เต่า
เตา
เราจะเอาเนื้อมันไปกิน
นอน ไปเลย
เอาละ
นี่ electric board
อะ
เงบอืมผมได้กระดองมันเฮ้ยเฮ้ยโยน
อีกแล้ว เออ electric board
กระดองทิ้งเฉยเลยเอาละ เราได้กระดองมันมาแล้วและตอนนี้ผมก็ได้หัวเต่ามาด้วยซึ่งเอามาทำไม
ทุบมันทุบ
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เป็นโน้ต
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
checklist ของว่าของในตู้คอนเทนเนอร์มันมีอะไรบ้างเว้ยอันเนี้ย
โอ
อ่า
้ นี่ขนาดเราเนี่ยเดินมาไกลมันยังไม่แบบไม่พ้นกับไอ้พวกไอ้แท่นอาณาเขตของพวกมันอีกนะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงจะแง่งนั้นน่ะ ดูดิ
จะแง่งไหนวะน่ะ
คุณมองไปข้างหน้านะเลาะริมหาดมาแล้วมองไปข้างหน้าเว้ย
อุ้ย
มองเห็นไหมสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันดูแบบเป็นที่โล่งเรียบๆนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถแบบมองเห็นรอบข้างได้ดีและ
อ่ะฮะ เห็นครับ
ผมคิดว่าด้านหลังเนี่ยเป็นแบบหน้าผาแบบนั้นเนี่ยศัตรูน่าจะบุกมาหาเราได้แบบแค่ทางเดียวเว้ย
เลาะชายหาดไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณมองไปด้านซ้าย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไร อะไรอะ
อ๋อ
มองดีๆมันมีมันวิ่งตามเรามา
ไม่ใช่เขาไปแล้ว
แล้วมันอยู่ด้านบนนะมันเนี่ย
อุ้ย
มัน
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาวิ่งไปแล้ว
เออไปไปอย่าบอกนะว่ามันไปดักรอเราอยู่อะ
นั่นน่ะสิ
เออมันรอเราแน่ๆเลยว่ะ
บ้านะ บ้านะมันคงมีเต็นท์ด้วยเหรอแวะเต็นท์ก่อน
เอ้ยตรงนี้มีเต็นท์ด้วยค่ะ ใช่ใช่
อุ้ยแต่มันจะมันจะไม่แบบผลีผลามเข้ามาใช่ไหม
อุ้ยมี เฮ้ยเฮ้ย
เต็นท์นี่มีอะไรอะฮะมีเทปเก็บมาหม้อหม้อมีแล้ว
มีหม้ออ่ะมีหม้อ
แล้ว
เทป ใช่เทป
ก็ เดี๋ยวนะเอ้ยอะไรตกใจหมดเลย
อุ๊ยยอ
ผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันใกล้
อะไร
ค่ะ
มันใกล้เข้ามาแล้ว มัน
ไหนอะ
เฮ้ย
มันค่อยๆย่องเข้ามาค่อยๆย่องเข้ามาเนี่ยมัน
นั่นไงๆ สองตัวสอง ตัว เฮ้ย มันปีนต้นไม้ด้วยเหรอเฮ้ย
โอ้ยมันปีนต้นไม้ได้ด้วยว่ะ
ฮะไหนไหนมันอยู่ไหน
โน่น
นั่น
ไหนตัวไหน
โน่นโน่น
น่ะมันอยู่บนต้นไม้
ปีนต้นไม้
มันอยู่บนต้นไม้
เฮ้ย เออผมเห็นแล้ว
เห็นยัง
น่ะ
แบบถ้าสมมติเราแบบสอยเอ้ยมันกระโดดลงมา
เฮ้ย เฮ้ย ๆ มันกระโดด อา
เอามา
หมา
เอ
เลยเอามาเลย
ดิ เอามันเลยวะ
อ
ห้าวนักเหรอ
เออ อา
ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้เหรอทำเป็นปีนต้นไม้จะโชว์ว่าอยู่บนต้นไม้ได้เองก็ไม่ปลอดภัยอย่างนั้นหรือไง
เอออย่าห้าว ห้าวเยอะ เออ เออ
เรียบร้อย
อีกตัวนึงมาแล้ว
อ่ะมีอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออ
มาอีกแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เออ
เออไม่มีไม่มีการปราณีแก่ผู้คนป่าใดๆทั้งนั้นพวกเรานั้นจะต้องเชือดมันให้หมดเอาละไปเรานั้นเนี่ยจะตั้งพักค้างแรมอยู่ที่นี่ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยกำลังคิดว่าเฮ้ยเราเนี่ยสร้างบ้านแบบบนต้นไม้กันดีไหมเพราะว่ามันมีแบบ
นี่ไง อือฮึ
อา
เหมือนว่ามันจะมีแคมป์บนต้นไม้เว้ยนี่นี่นี่อันเนี้ย เนี่ย
อืม
คือ แล้วเมื่อกี้จากเหตุการณ์ที่เราพบเจอก็คือ
มันปีนได้
<chuckles> มันปีนต้นไม้
ใช่ พอมันปีนต้นไม้ได้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติการที่เราสร้างบ้านบนต้นไม้เนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเราเว้ยเดี๋ยวไปดูดิว่าตรงแบบตรงตรงนั้นน่ะมันมันมีอะไรน่าสนใจบ้างเอาละเดี๋ยวนะมาไกลขนาดตรงนี้ ยังจะมี
เฮ้ย
ที่ บอกอาณาเขตอีกงั้นหรือไง
เรือใบ
เดี๋ยวเรานะเนี่ยจะสร้างที่อยู่อาศัยเนี่ยในโซนตรงนี้ใช่เพื่อความปลอดภัยของพวกเรานี่
อ่า
เออ
ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าติดทะเลไม่มีใครสามารถบุกเข้ามาได้หรือว่ามันมัน
สวยงามพูดเลย
เฮ้ย
ปีนได้ป่าวะมันปีนต้นไม้ได้อะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
กระเป๋านี่มันหรูหรากว่าชาวบ้านอย่างวะดูดิ
ไหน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 
เออนั่นน่ะดิ
เฮ้ย
คุณเคยได้ยินป่ะพี่ว่าพี่ไม่มีหลุยส์วิตตองอ่ะ
เฮ้ย
นี่
<chuckles> โอ๊ย
มันไม่
ไง
โย ๆ
เอาอ่ะ
มีเสื้อผ้า
เฮ้ยมีเสื้อผ้า
ปัดโธ่
เฮ้ย
ว่ะไม่แน่ว่าผมอาจจะได้ Gucci belt มาใส่
ไหนไหนดู
เป็นไงเป็นไง
นี่เป็นไง Gucci belt ไหม
เป็นไง
เฮ้อ
เฮ้ย
เอ้ย
ไม่เห็นเท่เลย
กุชชี่เบลแก๊งๆเหรอ
เอาล่ะผมคิดว่ามันถึงเวลาที่เราเนี่ยจะสร้างเอ่อที่พักของเราไว้ในโซนนี้แล้ว log cabin ไหม
ทุก คนคะ
log cabin นี่นี่นี่ใหญ่โตอลังการเอาเรื่องอยู่ก็คือแบบสำเร็จรูปไหน
อ่ะ เราคาบินก่อน สัญลักษณ์อะไรอะ ระเบิดเหรอ?
เออให้กด E มันให้กด E
ไหน
ตรงนี้มันต้องมีอะไรแบบฝังอยู่แน่เลยเอาล่ะ
แสดงว่าเราต้องไปหาระเบิด
พร้อม
โอ้
ทุกคน
ยังอ่ะ
ไม่มีเลย
มันถึงเวลาแล้วที่เราจะพิสูจน์ว่าพื้นที่ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่เข้าใจไหม
อ่ะ ๆ <chuckles> โมถอยก่อนเลย
เออเออเออ
โอเคค่ะ
ผมจุดไฟละ
เอาเลยเอาเลย
โมถอยก่อนเลย
แล้วมันวางไงอะ
สู้ๆนะ
แล้วทำไงต่อ
เฮ้ย
เอ้ยไปวิ่งวิ่งดิยืนทำไมเราโอ้
โอ๊ย <laughs> โอ๊ย
เฮ้ยโอ้โห
ย
โอ้
เอาว่ะ
โอ้ยรุนแรงเหลือเกินอุ้ยโอ้โหผมวิ่งเลย
อะไรวะ
อะไรอะ
อะเฮ้ยมีเชือก
เฮ้ย
ปืนเหรอ
มีปืน
ใช่ป่ะมันเป็นรูปเหมือนปืนอะไม่รู้ว่าเก็บมาให้หมดอะ
เฮ้ย ใช่ใช่มีก็
ไหนมันคือ
มีกลมๆ
เอาเป็น
อะไรอะ
ด้วย
อะไรอะไหนดูดิเราได้อะไรมาวะ
ไหนกดไอ
อ่าตอนนี้
อ๋อ เราได้โอกันพาร์ท
อ๋อ
อ๋อเป็นชิ้นส่วนของเราต้องเก็บแปดชิ้นเอา
สอง ออฟแปด
เออวะ
เป็นว่าตอนนี้ผมคิดว่าเราเนี่ยมีภารกิจอันยิ่งใหญ่แล้วก็คือสร้างบ้านครับ
คือ
คือ
ใช่ฮะผมนั้นเนี่ยทำการสร้างบ้านให้ทุกคนเป็นที่เรียบร้อยเราต้องไปหาไม้ทั้งหมดเนี่ยแปดสิบเก้า
โอ้ โห ขนาดนี้เลย แปดสิบเก้าอัน
ทำไมมันเยอะจังวะเนี่ยเดี๋ยวนะ
โอ้โหแล้วอย่างไกลเลย
ผม ไม่ต้องห่วงผมเนี่ยมีอุปกรณ์ในการแบบช่วยพวกคุณนี่เลย
อ่ะ
ไหนคะ
ไป เอ่อใครพอจะมีกิ่งไม้เนี่ยรบกวน
โอ้ยมา อ้าว โมไม่มี
มาเด้
ช่วย
อ่ะ
มาเด้
ช่วยกันสร้างหน่อยนะทุกคน
หมดแล้ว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 ทั้งชีวิตเลย
ขาดอีกสาม
หมดแล้ว
หมดหมดหมดแล้วเหมือนกัน
อันเองอะ อีกแค่สามอันทุกคนผมบอกเลยว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องรีบสร้างให้เร็วที่สุดก่อนค่ำคืนนี้เพราะว่าจากการที่ดูแล้วเนี่ยตรงนี้เจ้าผู้คนป่ามันรู้แล้วว่าเรามา
ไป ใช่
ฮึบเอาละเก็บกิ่งไม้ทุกคนเก็บกิ่งไม้ ใครว่างตัดไม้เราจะแบ่งหน้าที่กันคุณอาร์ตคุณตัดไม้ใช่ไหม
ไป เดี๋ยวโมไป
ใช่ผมตัดโย
โอเค
เข็นนนู้นมา
ส่วนโมไปเข็นไอ้นี่มานะไปเข็นรถเข็นมานะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยคุณอาร์ตตัดไม้แล้วจะว่าไปเราทำไมไม่สร้างรถเข็นอีกคันหนึ่งตรงนี้วะเนี่ยฮะ
ได้ค่ะ ได้เลย <laughs> นั่นน่ะสิ
โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างรถเข็นเพิ่มอีกสักสองคันก็แล้วกันอ่ะนะเอาละเอาละ <laughs> ว่าตัวอะไรมันวิ่งเต็มป่าไปหมดเลยวะเนี่ยเอาละผมได้ผมได้รถเข็นมาละได้ไหมคันละ
เออสวยสวย
โอเคคราวนี้
ได้ค่ะ
เราจะต้องแบบสร้างเสร็จในเร็ววันแน่ๆทุกคนเอาละเต็มคันรถผู้รับเหมากำลังจะขนไปคุณอาร์ตตัดไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมเนี่ยมีเรามีรถสองคันใช่ป่ะเดี๋ยวเราก็วนเวียนวนไปวนมา
เออเออ
อ่า
ขอนไม้มาเสิร์ฟแล้วครับขอนไม้
ไปเลยค่ะ
ดีนะเนี่ยมีสองคันมันก็ถือว่าทำให้เราเนี่ยสามารถขนได้ไวยิ่งขึ้นนะเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ
ใช่
เพราะว่า
จ้ะ
ไออาณาเขตไม่ใช่ว่าเราตีทิ้งไปแล้วเหรอ
มันมีอีกมันมีสามอันนะคะใช่ใช่
มีอีกเหรอไม่ใช่ว่าไอ้พวกนั้นมันแอบมามาสร้างนะแบบไอ้ตัวที่วิ่งไปวิ่งมามันมาสร้างปะเนี่ยฮะไม่รู้ว่าผม
ใช่เหรอ ไม่นะเมื่อกี้โมดูอยู่ไม่มี
ผมจะทำลายทิ้งผมจะลองทำลายทิ้งไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเอ้ยระหว่างนี้ไหนของมันก็แบบเหลือผมคราฟไอ้นี่ไว้ดีกว่าเอ้ยขวดระเบิดขวดระเบิดขนเข้าไป
ได้ค่ะโอ๊ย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 
อย่างน้อยเนี่ยคืนนี้เราก็มีที่พักที่ทำให้พวกเรานั้นรู้สึกปลอดภัยเว้ยทุกคน ปึ๊บปึ๊บเอ้าหมดแล้วเหรอโอ้ต้องเข็นไปอีกแล้ววะเนี่ยคือบางทีผมก็ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกกับการที่แบบว่ามาสร้างที่พักไกลขนาดนี้นะ
ได้เลย โอ๊ย
ไกลเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะอุ้ยเดี๋ยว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 
โอ๊ย
มันเริ่มมายืนจ้องพวกเรากันใหญ่เลยนะเนี่ยฮะ
หา
เออเห็นละสามตัวเลย
ซ้ายมือเนี่ยโอ้
ตัวเลย
โหจ้องอุ้ยมันเริ่มมันเริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะคุณอาร์ต
อ๋อ
ฮะ
อ้าว
คุณรู้จักเปล่า
มันกรีดแล้วนะมันกรีดเอ้ยมันหนีมัน
แบบ
เฮ้ย
หนีอย่าเพิ่งคุณอาร์ตใจเย็นอย่าอย่าเพิ่งไปทะเลาะกับมัน
มันหนีมันหนีมันหนี
ปล่อยมันไปก่อน เราเนี่ยเน้นทรัพยากรก่อนคุณอาร์ต
มันเออยังไงอะยังไงอะ
แต่เหมือนว่ามันจะเหมือนว่ามันจะไม่ปล่อยเรานะ
เออไม่ปล่อยหรอก
เออ
จัดการด้วยนะคะหนุ่มๆ
เอามาหน่อยเลยแล้วกันคุณอาร์ตลุย
เอาเอาเอา
เออกระโดดเว้ย
ระหว่างนี้คุณโมขนของไปไปจะไปไหนจะไปไหนเออเอามันจ้องหน้าเหรอจ้องหน้าอยากมี
โอเค
เออจ้องหน้าเหรออยากมีเรื่องเหรอกิ้งเก่งเหรอกิ้งเก่งกิ้งเก่งเหรอเราอะกิ้งเก่งเหรอกิ้งเก่งเหรอกิ้งเก่งเหรอ
เรื่องเหรออืม เรียบร้อยรวมไปหนึ่งรวมไปหนึ่งอืมเอาเอ้ยเก็บเก็บขอนไม้มาด้วยมามา
กิ้งเก่งเหรอ
โลโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้ว
กิ้งเก่งเหรอ
มาแล้วแทงแทงท้องแทงซ้ำเช็คศพว่าตายหรือยังโอเคเรียบร้อยเคลียร์ถึงเวลาที่เรานั้นเนี่ยจะตัดต้นไม้ต่อแล้วคุณอาร์ตทำงานครับทำงานใครขี้เกียจไม่มีข้าวกินนะครับเฮ้ยคุณอาร์ตผมมีเรื่องสงสัยว่ะ
กิ้งเก่งเหรอกิ้งเก่งเหรอกิ้งมากใช่ไหม เออเออ ของจริง เออ อืม ว่า
คือด้วยระเบิดของเราที่แบบลองจุดเมื่อกี้มันแรงมากผมกำลังสงสัยว่า
อ่าอ่าอ่าใช่ไหม
เราสามารถแบบ
เอาแล้ว
ใช้ระเบิดเนี่ยในการตัดไม้ได้ไหมเอาแล้ว
เอาแล้ว
ไม่มันของเงี้ยมันต้องลองว่ะคุณที่อยู่ไหนอะเดี๋ยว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 ปลาอยู่ไหนวะน่ะ
นะ เอาละตรงนั้นแล้วกันนี่ไง อยู่นี่ไกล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 
โอ้ยโอ้ล้มไหมล้มว่ะ
ได้อยู่สะโอ้โหสี่สี่ต้นห้าต้นผมบอกเลยว่าคราวนี้ละก็เราไม่ต้องเสียเวลาตัดไม้แล้วแต่จะว่าไปไดนาไมต์ผมว่าเก็บไว้บ้างก็ดีนะเผื่อในอนาคตมันมันมีประโยชน์นะโอเคลองแค่ครั้งเดียวพอเฮ้ยจะว่าไปตอนนี้เนี่ยเนื้อที่เก็บไว้เนี่ยมันมันสภาพมันเริ่มใกล้จะเน่าแล้วผมว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะต้องทำแบบที่ตรงที่ตากเนื้อนะ
ใช่แล้วค่ะ
เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้มีแบบเนื้อกินเอาล่ะตรงนี้เป็นที่เก็บอาหารแล้วเดี๋ยวนะอันนี้อ๋อกระดองเต่าโอเคที่เก็บน้ำของเราต้องมีใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวการมีที่เก็บน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราเก็บจากอะไรฝนตกเหรอ จะว่าไปฝนมันตกบ้างยังวะเนี่ยฮะยังไม่เห็นฝนตกเลย
โมว่าน่าจะใช่ ยังเลย โอ้ยมันมืดเกิน
เออ เออกินก่อนเอาละทุกคนเริ่มมืดแล้วบ้านเรายังไม่เสร็จเลยทำไมมันเยอะจังวะ ผมชักจะเหนื่อยแล้วเออเอาเป็นว่าเราสร้างพักแรมชั่วคราวเพื่อหนีช่วงเวลากลางคืนไปก่อนดีไหม
สี่รอบ
นะ
ดีดี
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ดี
เออไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะต้องการกิ่งไม้สิบสี่อันแล้วก็ใบไม้ครบแล้วขาดกิ่งไม้สิบสี่อ่ะ
ดี
ต้องวิ่งไปหาใช่ไหมเนี่ย
ได้เลย
โอเค
ใช่แล้ว
ไปผมเอารถเข็นไปด้วยเราได้ไปตัดมงตัดไม้แล้วก็รีบกลับมาอย่างไวๆ โอ้ยมืดตื้อเลยมืดจนผมเนี่ยมองไม่เห็นทางเลยเว้ยนี่ถ้าไม่ไม่ได้ไฟแช็กนี่คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย
จริง
โอเค
ไม่มีวันแบบพระจันทร์เต็มดวงมั้งเหรอวะมันจะเป็นแบบจันทรุปราคาทุกวันเลยหรือไงวะเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่ากิ่งไม้เราก็แบบเริ่มขาดแคลนเหมือนกันนะ
ได้แล้วกิ่งกิ่งกิ่งไม้เราได้แล้วเรากลับไปก่อน
นี่ไง
เอาแล้ว
เพื่อให้เช้าก่อนไหม
ครบแล้วเหรอโอเคโอเค
เออ
ครบแล้วครบแล้ว
แล้วก็แล้วก็มาเร็วมึง
งั้นผมทิ้งทิ้งรถไว้นี่ก่อนนะผมว่าเรารอดแล้วเว้ยคืนนี้เรารอดแล้วเดี๋ยวเรารีบไปแบบนอนหลับสักงีบนึงแล้วพรุ่งนี้เช้ารีบมาทำแบบค่ายพักแรมของเรากันต่อหลับไปงีบนึงงีบนึง
เออ เออ
โอเค
เอาล่ะตื่นเช้า
เจ้ย
โอเค
มาอย่างสดใส
บ้านแตก
ผมคิดว่าบรรยากาศมันน่าจะ
โอ้โหหิวมาก
ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้อาหารเราไม่มีแล้วนะ ตัด
ไม่มีแล้ว
ตัด ตัดเข้าไปทุกคนทำหน้าที่วันนี้เราต้องเสร็จ ขาดอีกแค่เก้าเท่านั้นคุณโม
เฮ้ย รอบเดียวเท่านั้น
ขาดอีกแค่เก้าเท่านั้นหมดยังหมดยังอีกเจ็ดอีกเจ็ดไปอีกรอบเดียวเท่านั้นตอนนี้
เจ็ดเท่านั้นเจ็ดเท่านั้นหมดแล้วค่ะอันนี้เจ็ด เอ๋
ไม่มีน้ำอ่ะอันนี้ยังไม่เสร็จเลยนี่หว่า เรียบร้อย
โอเค
เอาล่ะมีเนื้อตากแห้งชิ้นเดียวมันจะพอกินไหมเนี่ยสามคนเนี่ย
<chuckles> มีชิ้นเดียวค่ะ
อ่ะ เอางี้ระหว่างที่คุณโมกับคุณอาร์ตไปเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยไปดูแถวแถวทะเลเผื่อว่าจะมีอะไรที่พอจะรองท้องพวกเราได้บ้างลงได้ป่าวเนี้ย
ได้เลยค่ะ
ตรงนี้มันดูลงไม่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเจอเต่าเพิ่มอีกตัวหนึ่งแหละทุกคน
เก็บมาเลย
ริมน้ำเนี่ยเราจะได้เต่าเอาไปทำกระดองแล้วก็เอาไปทำที่เอ่อรองน้ำใช่เก็บมาให้หมด
ใช่
ได้เนื้อด้วยเฮ้ยเจ้า
โอ้ยหิวหิวไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเจ้า
หิวไม่ไหวแล้ว
เก็บมาก่อนอะเจ้าเก็บมาอะเจ้าเก็บมา
ชาร์จพลัง ชาร์จพลัง
อ่ะชื่อ
เอาล่ะตอนนี้กระต๊อบหลังน้อยของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้สัปเหร่อก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมชาปนกิจเพื่อที่เราน่าจะได้เก็บซากกระดูกมานี่คือแบบ
<laughs> ย่อ โอ้ my god
เราเผาปลาไปด้วยพร้อมกับเผาศพไปด้วยเลยนะเว้ย
นั่นน่ะ
สุดยอดปะ โห
นั่นน่ะ
บอกเลยว่าอิ่มหนำสำราญใจเอาเป็นว่านี่ใครได้ปงได้ปลามาก็เอามาตากแห้งกันด้วยนะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะได้แบบถนอมอาหารและเก็บไว้กินในอนาคตได้อีก มันโผล่มาอีกแล้วให้ตายสิ ผมจำได้ว่าผมพังไปแล้วนะ มันต้องแอบมาสร้างแน่ๆเลย
อุ้ยขนนกขนนกขนนก
ให้ตายเถอะ
ไอไอเนี่ยคุณโมนา
อุ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุณได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยินดิ
ได้ยิน
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ นี่ผมกำลังแบบเพลินๆเลยกำลังแบบเอาของมามาแบบสร้างนู่นสร้างนี่
ดังมากอ่ะ พี่
คำคำถามเลยนะ
เสียงอะไรวะอะไร
คำถามเลยนะไอแท่นบูชาไอแท่นไอแท่นที่บอกอาณาเขตอะทำไมมันเกิดใหม่วะ
อ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมพัง
ใช่มัน respawn เข้ามาเพียบเลย
ผมพังไปเรื่อยๆแล้วมันก็มาเรื่อยๆเนี่ยผมยังงงอยู่เลย
คือยังไงอะโมนา
เดี๋ยวนะนี่นี่คือนี่คืออะไรเนี่ยฮะคุณจะกินซุปหัวปลาฉลามกันหรือไงแล้วคุณไปเอามาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างอะเผาได้ไหม
อันนี้ไง <laughs> นี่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 
ฮะ
ไม่เอาอย่าเผาอย่าเผา
แปะบ้านนะแปะบ้านแปะบ้าน
อ๋อเอาไว้แปะบ้านเหรอ
ใช่
โอ้อย่างนี้นี่เองนะก่อนหน้านะเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมี
อ่ะ
นี่ไง
บ้านพักอะไร
yes
เป็นไง
อ๋อ เฮ้ยผม
เป็นไง
แน่
ว่าใช้ได้เลยคราวนี้เราจะขู่พวกมันเวลามันจะบุกบ้านเราแบบเห็นฉลามมันต้องกลัวมันต้องแบบหวาดกลัวบ้างแหละเชื่อผม
คุณไหม คุณไหมคุณไหม เออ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 
เออ
เออ
เจอหน่อยวะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเรามาเช็คกันซิว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมีอะไรบ้างนี่ผมได้แอบทำโคมไฟไว้นะฮะที่เหลือเนี่ยเราก็ไปทำเอ้ยนี่ไงที่เก็บกิ่งไม้และอันนี้เป็นที่เก็บหินรีบสร้างกันให้ครบทุก
อ่า อ๋อ
อ่า
คน เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องอืม
ขาดสองอ่ะอันเนี้ย
ขาดสองผมก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน
เออ
ไปหาของมาสต็อกไว้ดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเราอาจจะต้อง
ไหนโอเคเดี๋ยวค่อยมามามาต่อ
เออ
รับศึกหนักกันสักหน่อยหลังจากที่ได้ยินเสียงคำรามแล้วเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยหลังจากที่เรานั้นเนี่ยได้ทำการหลบหนีพวกมันด้วยการนอนหลับมาหลายวันในคืนนี้เราจะประจันหน้ากับพวกมันทุกคน
ในคืนนี้ จัด
ใช่
เออผมส่วนผม
ไป
เรา
นอนนะ
ฮะไม่ได้เราต้องอยู่ด้วยกันแล้วแบบประจนภัยเพื่อแบบต่อสู้กับพวกมันวันนี้เนี่ยผมจะจับตัวมันเนี่ยมาเพื่อแบบเค้นถามว่ามันนั้นเอาทิมมี่ลูกผมไปไหนเว้ยเข้าใจป่ะ
อ้าว
เออเอาว่าว่ะ
เออฉะนั้นวันนี้คืนนี้เราจะไม่นอนแต่ผมคิดว่าเราควรจะรีบขนของและรีบกลับไปเพื่อที่จะ
ได้เลย
เออเริ่มมืดแล้วมันเริ่มมืดแล้วเนี่ย
สร้างแบบ กับดงกับดักอะไรแบบเนี้ยเพื่อเอาไว้ดักจับพวกมันเว้ยเออ
อ่า อ่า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 
อ่ะรีบขนของทุกคนและเจอกันที่ฐานอ่าเฮ้ย
ได้แล้ว
ผมเจอแล้วกับดักนี่แหละ
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวค่ะ
จะจับตัวพวกมันมาเค้นถามได้อย่างดีเลยละเอาล่ะเดี๋ยวผมวางก่อนเอาไว้มุมนี้แล้วกันนะมุมนี้มุมนี้บึ๊บ ฮึบเรียบร้อยเอาท่อนซุงมาบับใส่เข้าไปบึ๊บบึ๊บอีกสามอันจึ๊บจึ๊บแล้วก็
อ้าว
ปั๊บปั๊บอีกหนึ่ง
อืม
เรียบร้อยผมบอกเลยว่ากับดักอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่จะจับมันแบบเป็นๆและเราต้องมีกับดักที่ ฆ่าพวกมันด้วย Happy Birthday Trap ดีไหมคือทางที่มันจะวิ่งมาเนี่ยคือตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย Happy Birthday Trap เนี่ยผมจะวางตรงนี้ปั๊บ เอาของมาใส่ทุกคน
Birthday
เอาของมาใส่เร็วเราต้องการกิ่งไม้ยี่สิบท่อนซุงสี่อุ้ยท่อนซุงเนี่ยน่าจะมีพออยู่แล้วนะสำหรับที่แบบเราเนี่ยไปขวนขวายค้นกันมาที่เหลือเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ กิ่งไม้ใช่เอากิ่งไม้มาใส่ซะ
ส่ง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 
เอาละเรียบร้อยเออเดี๋ยวนะ
เออ
อ่าสวย
เราระวังเหยียบกันเองด้วยนะวับ คือการนอนหลับเนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่การที่แบบเราอุ๊ย
เฮ้ย
โว้ย
ฝนตกแล้วเอ้าแบบนี้
มาแล้ว
คุณเห็นนี่ไหม
อ่าได้น้ำแล้วแน่นอน
เราก็จะมีน้ำกินละแต่ผมคิดว่าเราควรจะส่ร้างเพิ่มอีกสักอันสองอันไหมตอนนี้แบบเรามีตั้งสองสามคนเนี่ย
เย ใช่ค่ะสร้างเลย
การที่ การที่เรามีสามคนเนี่ยนะเราจะแบบกินกันแค่สองอันเนี่ยมันไม่เพียงพอสร้างเพิ่มทุกคนใครสร้างได้สร้างคือแคมป์ไฟนี้เนี่ยมันเล็กไปปะวะ
go นี่ไงนี่ไงอะ
ก็ได้อยู่นะก็อบอุ่นอยู่นะ
อุ่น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 
อ้าวไฟไฟ
เราเราทำเตาไฟไว้ในบ้านไม่ได้อะไหนๆเราก็มีบ้านแล้วเราจะได้แบบเอาไว้หลบอะไรพวกนี้
นั่นน่ะสิ
ไหนดูสิลองเข้าไปดู นี่ไงนี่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 เตาไฟคุณหลบคุณขยับนิดนึงคุณขยับนิดนึงอ่าเดี๋ยวผมเนี่ยหาวางไว้ตรงนี้ปุ๊บได้ปะวะ
อ่ะอ่ะขยับขยับขยับ เฮ้ย
เดี๋ยวนะผิดมุมปะวะผมว่าผิดมุมแน่เลยเอาละนี่เลย กองไฟเลยเอาไว้นี่ปุ๊บไปใส่ของทุกคนอ่า
อ่ะอ่ะ
มีก้อนหินไหม
โอ้โห
โอ้โหหกสิบแปดก้อนเลยเหรอวะ
หกสิบแปด
ผมว่าคือคืนนี้เราอยู่กับกองไฟกลางท่ามกลางฝนไปก่อนไหมฮะผมมองว่าเราน่าจะ
ผมว่างั้นนะ
เก็บก้อนหินมาไม่พอก้อนหินหกสิบแปดก้อน
ก้อนหินเราได้ทีละห้าอันนะคะ
ลองวิ่งอันนี้แถวแถวนี้เนี่ยมันมันก็มีอยู่นะเก็บเก็บเก็บไปเก็บวนไปวนไป
มีอยู่มีอยู่
ฮึบเออจะปุ๊บปุ๊บ อีกแค่เก้าอันอีกแค่เก้าก้อนแล้วคนละรอบ
โอ้มีหนึ่งก้อน
หนาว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 โอ้ยโอ้ยอีกสี่ก้อนเร็วเร็วเร็วแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เหลือเหลือเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่
มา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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยไปไปไปคุณโบเอาไปใส่เลย
ไปแล้วค่ะ
ไป โอ้ย โอเค
เรียบร้อย
อย่างน้อยเนี่ยนะเราก็จะอยู่รอดเดี๋ยวนะแล้วมันจุดไฟไงอ่ะ
มันจุดไฟยังไงอะ
อย่าบอกนะว่า <laughs> อย่าบอกนะว่าเราต้องก่อกองไฟข้างล่างอะไรแบบเนี้ย
<laughs> หนาวหนาวหนาว
ผมว่าแน่ๆเลย ไปเอาไปเอามาเพิ่มไปเอาก้อนหิน แล้วคืออย่างนั้นก่อกองไฟไปเลยไม่ดีกว่าเหรอวะฮะเอาล่ะอย่างน้อยเนี่ยคืนนี้เราก็รอดตายไปคือสรุปว่าไอ้ที่เราสร้างอันนี้เนี่ยคือเปล่าประโยชน์ถูกไหม
สวย เออ
คือความสวยงามล้วนๆใช่ไหมตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเออถ้าสมมติเราสร้างอันนี้เนี่ยเราก็อาจจะสามารถมีกองไฟโดยอัตโนมัติได้อะไรแบบนี้คือสรุปก็ต้องวางกองไฟไว้ข้างล่างเหมือนกันเอาละต่อไปเนี่ยคือเราแล้วเนี่ยก็แค่รอเจ้าพวกคนป่า
เออ
มันจะบุกเข้ามาและเราเนี่ยจะได้จับมันแล้วก็เค้นถามว่าทิมมี่อยู่ไหนและมันจะมาจริงเอ้ยเดี๋ยวนะ
มันจะบุกมาไหมอะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
ทำไมผมเหมือนเห็นศพอยู่แถวนี้วะ
อะไร
ไหน
เฮ้ยศพอะไรอ่ะ
เนี่ยมันขึ้นว่าเป็นศพเนี่ยตรงเนี้ย อ้าวหายไปแล้วเงียบเกินไปวะเนี่ย ไม่ดีเลย
มันจะมากันจริงเปล่าเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไร
ไม่มัน นั่นพวกเราว่าวะทำไมมันมีไฟด้วยอ่ะ มันแอคมาเลยนะมันแอคมาเลยเนี่ยใช่เปล่าเรากำลังพูดถึงไหม
โหมันเดินแอคมาเลยมันเดินมาแล้วมันเดินมาเลย
เฮ้ยรอรอรอมันใส่กับดักรอมันใส่กับดักมานี่มานี่
มันเดินดึงมาเลยวะ
เดินเดินแอคมาเลยมันเดินแอคมาเลย
มันเดินดึงมาเลยวะ
เร็ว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 จะไปเล่น
โอ๊ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
วิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มันมาแล้ว
เร็ววิ่งใส่กับดักวิ่งใส่กับดักมาต้องจับมันมาเค้นถามเฮ้ยมันมีมันมีไฟอยู่บนหัวด้วยนะ
มานี่มานี่ อยู่นี่อยู่นี่เออ เออมีไฟอ่ะโอ้เมื่อมีไฟอ่ะเฮ้ยมานี่ดิเอาวิ่งทำไมวะนะ
เท่นะเนี่ยไอตัวเนี้ย เฮ้ยมันหนีว่ะมันหนีเว้ยมันหนีเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นแน่
ทำทรงทำทรงอะโธ
เดี๋ยว่นะไม่ใช่ว่าวิ่งกลับไปตามพวกเหรอ
นั่นน่ะดิ
แบบเฮ้ยไอพวกนี้มันอยู่สามคนเว้ยไปตามพวกมาอะไรแบบเนี้ย
เออเจอแล้วเว้ย
ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องเลยนะคราวนี้แบบมาอีกเยอะเลยนะ เฮ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โมกระโดดหรือเปล่า?
ไม่ใช่มันมีเสียง
เออใช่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 ได้ยินได้ยิน
เมื่อกี้ได้ได้ยินเหมือนผมป่ะ เออ
อุ๊ย
เฮ้ยได้ยินป่ะ
มันล้อขอบบ้านมาปะเนี่ย
ใช่ว่ามันอยู่แบบริมผาเปล่าผมว่านะในอนาคตเนี่ยเราต้องแบบสร้างกำแพงล้อมอ่ะแบบเพื่อ
มันมามันจะไป
ใช่ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยๆ
เฮ้ย
นั่นคนที่อยู่หน้าบ้านเปล่า?
นั่นไงมันยืนอยู่ริมหาดมันยืนอยู่ริมหาดนะต้องใครมองดีๆ
ไหน อ๋อเห็นแล้วโมเห็นแล้ว <chuckles>
เนี่ยเออมันเดินอยู่ริมหาดให้ตายสิ
โอ้เดินชิลเลย
เออ
ไอ้พวกนี้เนี่ยมันร้าย
เดินชิล
สรุปว่า จนเช้าพวกมันก็ไม่มาบุกมันแค่แวะเวียนมา
ไม่มา
ให้ตายสิแล้วผมจะได้ถามไม่ได้ว่าจิมมี่อยู่ไหนเนี่ยฮะผมคิดว่าในเมื่อเนี่ยมันมาเห็นฐานทัพของเราแล้วเนี่ยในระหว่างนี้เราควรจะขยายฐานทัพของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อรับมือพวกมันในอนาคตไว้คุณอาร์ตคุณ
ใช่
อ่ะ
โม
ทำไง
โอเคค่ะ
ไป
ทำไง
สร้างกำแพงล้อมเมืองของเราปึ๊บลากยาวมาข้ามมาฝั่งนี้เลย
เออ เออ
โอเค
เออ
อา
บอกเลยว่านี่นี่คือกำแพงชั้นในของพวกเรา
ต่อไป
นี่
โอเค
ดีป่ะ
ทำยังอ่ะ
เออ
นี่ทำยัง
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บนี่ไง
ยังยัง เฮ้ยโอ้โ
เออ
ยาวแบบกี่ใช้ใช้ไม้กี่อันวะเนี่ย
ฮ แปดสิบสามไม้
เข้ายังไงวะเนี่ย
เฮ้ย เข้าบ้านเดี๋ยวดิเจาะประตูก่อนเจาะประตูก่อน
อ้าว แล้วประตูอะ
เดี๋ยวผมนี่จะเจาะรูประตูให้ เอาตรงนี้เป็นประตูโอเคป่ะ
อ่าโอเค
อ่าตรงนี้เป็นประตูเราต้องใช้ไม้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดกี่อันวะเนี่ย
แปดสิบสี่
โหแปดสิบสี่
อะ
ปริมาณไม้เนี่ยเรียกได้ว่าเท่ากับกระต๊อบของเราเลยโอเคมา
ทำ
ลุยทุกคน
ไป
กันหูตาแตกอ่ะ
ภารกิจของเราก็คือ สร้างบ้านเอ้ยไม่ใช่สร้างกำแพงล้อมบ้านของเราเพื่อเป็นป้อมปราการในการป้องกันเจ้าพวกคนป่าที่จะบุกเข้ามา เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะไร
มันตะโกนมันตะโกนร้องเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันไปแล้วจริงเหรอวะ
ใช่ ๆ มันหนีไปเลย มันหนีไป มันหนีไปฝั่งนู้น หนีไปขวา
ใช่เหรอและไอ้สองตัวที่ผมเห็นมันยืนอยู่ตรงเนี้ย
อืม
คุณเห็นไหมเนี่ยคุณไม่เห็นจริงเหรอ ด้านหน้าผมเนี่ย
มันยืนหลับอยู่
อ๋อมันหลับอยู่เหรอปล่อยมันเหรออืม
ปล่อยมันก่อน ปล่อยมันก่อน
ผมว่าผม ในเมื่อมันหลับอยู่เนี่ยผมว่าจะลองปลุกมันสักหน่อยอะ
ได้เลย
บางทีมันอาจจะต้องการเสียงดังๆลองดู
ถูกเลย
อุ้ย
อุ้ยเนื้อกระจายเลย
อะไร
กระจายเลย
เนื้อกระตายเลย
ทำอะไรอ่ะ
ผมปาไดนาไมต์ใส่มันตัวกระตัวแตกกระจายเลย
เนื้อตายเลย <laughs>
โอ้คุณอาร์ตคุณโมคุณต้องมาดูเว้ยมาดูซากมันดิ
โอ้เห็นแล้ว
โอ้โห
เหนื่อย
ผมว่านะเว้ยคืนนี้ไอ้แก๊งบอยแบนด์ที่มันวิ่งมาบ้านเราบ่อยๆอ่ะมันจะต้องบุกเรามาแน่ๆเลยเว้ย
อืม
ต้อง
ทัวร์
เพราะแบบเออมันมามันมาแบบสำรวจแล้วอ่ะมันมาสำรวจหลายรอบแล้ว
หายหายแน่
มันแบบถึงเวลาที่มันจะต้องเอาจริงแล้ว
ๆเออไป
รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันจะเหิมเกริมมาแบบสร้างกับดงกับดักเอ้ยไม่ใช่อาณาเขตแบบเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
เออดิ
เยอะเกินไปแล้วเยอะเกินไปแล้วให้ตายดิอุ้ย
อุ้ย อุ้ยมีคนตามโมมามีคนตามโมมา
ฮะ
เออเออมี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 
มีโอ้โหมันมันโกยไม่พักเลย
สองสามตัวสาม
มันโกยไม่
ด้ว
ตัว
พักเลยไปวิ่งกลับวิ่งกลับ
ย
<laughs> เดี๋ยวผมผมขนรถไปด้วยแล้วกันไหนๆก็มาแล้วคุณอาร์ตคุณล่อมันมาคุณล่อมาที่บ้าน
ผมรอผมรออยู่ผมรออยู่
อย่างน้อยเราจะจับเป็นมัน
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง
ผมรออยู่ผมรออยู่
คุณโมล่อมาแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะได้แล้วหนึ่งคน
ไม่
เดี๋ยวนะเฮ้ย
เนี่ยห้อยตรงเตงเลย
คุณอาร์ตเราจับมันใส่กับดักได้แล้วตอนนี้มันติด
ฮะ เฮ้ย
ห้อยตรงเตงเลย
อยู่ในกับดักเรา
อ้าวถ้าอย่างนี้ที่เหลือก็จับตายดิ
ใช่แล้ว
จับตายที่เหลือจับตาย
จับตายเลย
รอมึงมานานแล้วมานี่
ไอ้นี่ มีอาวุธเหรอมีอาวุธเอ้ยมันมีอาวุธคุณอาร์ตมันมีอาวุธไอ้ตัวนี้
อย่าห้าว ผมไม่เคยกลัวผมไม่เคยกลัวตรงของผมผมโซโล่เดี่ยวตายไปแล้ว
ไม่ใช่ ผมหมายถึงว่าเราจะเอาอาวุธมันมาใช้
อ๋ออ๋อ
หุยศพมันศพนี่
ไม่ใช่
อ๋อ
ไอ้นี่หัวหน้าเผ่า
นี้เลยทุก
เฮ้ยดูดิ
เลยฮะ
คน
เรามานี่กันดีกว่าเรามาเค้นถามดีกว่าไอ้นี่เนี่ยมันจับตัวทิมมี่ไปไหนทุกคนมาเอาละ
เอ้
แกโอ้ยโอ้ยมัน
เฮ้ย
มันสู้ไอ้นี่มันสู้ไอ้นี่มันสู้แกจง
ฮะ
เอาลูกเพื่อนฉันไป
บอกมา ว่าแกเอาทิมมี่ไปไหนอ่ะแทงไม่โดน
ไหน
เอ้ย
แทงไม่โดนเออฟันร่วงโอ้ยมัน
ไม่อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้ไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้าย
โมหน้าแดงโมหน้าแดงแล้ว
ผมจุด
เออเออ
โมหน้าแดง
ไฟก่อนผมจุดไฟก่อน
เออเออ
แล้ว
เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทรมานมันแบบขั้นสุดด้วยการใช้เจ้าเน่จะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
บอกดีๆหรือจะบอกด้วยน้ำตาอ่ะ
เฮ้ยเอาเหรอ
จะบอกดีๆหรือจะบอกด้วยน้ำตานี่คือให้โอกาสสุดท้ายแล้วนะนี่ไง
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสู้เว้ยทำไมไฟไม่ไหม้วะนะ จะไหม้ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันสู้มันสู้อุ้ยมันสู้
เออ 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 เออเออ
อุ้ยมัน
เออ
โอ้ยผมจะตายแล้วมันสู้อ่ะผมว่า
มัน
โมจะตายแล้วเหรอ
ผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
ผมว่ามันตายยังเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอามันตายแล้ว
ตายเหรอเอ้า
อ้าวตายแล้ว
มันตายแล้วดิ
เอ้า ทำไมอ่ะ
อ่อนแออ่อนแอแล้วมันทำห้าวเป้ง
อาวุธ
ตายแล้ว
มาโถเอาศพมันไป
อาวุธ มัน
เข้าบ้านยังไงหน้าประตู
ทำเอาไปเอาไป
เยอะ
หาย
เผาคืนนี้เรานอนพักกันไหมเราเหนื่อยกันมามากแล้วอย่างน้อยเราก็ได้ข้อมูลมาหน่อยนึงว่าทิมมี่อยู่ไหน
เออนอนพักนอนพัก
ปะวะ
จริง